ช่วง Ho Chi Minh Haul
ใช่
เราจะมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ อันนี้รองเท้าของแยมนะครับ จาก ร้านนากาชูที่ District 3นะครับ จากร้านเอกทีนาเกนนะครับ ราคาเท่าไหร่ประมาณ
อืมจำไม่ได้แต่ว่าไม่เกิน600อะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเดรสของแยมเหมือนกัน ตัวหนึ่งจากร้านคาร่าคลับนะครับ
ใช่
อันนี้ได้จากที่ตึก The Playground นะครับคาร่าคลับ
อืม อันนี้สนนราคาอยู่ประมาณนี้ค่ะ650,000ดอง
อันนี้เป็นกางเกงกึ่งกระโปรงนะ
ค่ะกางเกง
ของร้านดอตตี้ อันนี้อยู่ที่ช็อปอยู่ที่ถนนเหงียนไตรนะ เขต1ถนนเหงียนไตร ราคาถูกมากนะ
ไซส์
อยู่ที่ 199,000 ดองเองนะคะก็200กว่าบาทเนอะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ250ประมาณนี้ไม่เกินประมาณจากร้านลูมิเช่นะ ร้านชื่อดัง multi-store ชื่อดัง multi-brand ชื่อดังของโฮจิมินห์เขานะ ตัวนี้ก็จะมีราคาหน่อยค่อนข้างแพงหน่อย เพราะว่าที่ร้านลูมิเช่ของจะค่อนข้าง คุณภาพแล้วก็ราคาสูงกว่าทั่วไปนะ700-800อ่ะ นี่ลูมิเช่นะครับ โอเค อันนี้พอดี ก่อนที่จะไปโฮจิมินห์นะทำการบ้านมาที่ร้านฟาจายขับนะ เห็นแล้วแบบอยากลองไปดูก็เลยลองตามรอยไปดู ก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้ได้ตัวนี้มานะครับ เป็นเสื้อฟอกแบบฟอกเก่าอ่ะ ฟอกให้เหมือนเก่า ตัวนี้ก็ แพงอยู่เหมือนกันนะ ตัวประมาณ700 700-800 บาท โอเค ใครชอบก็ไปตามๆนั้น มันมีเสื้อหลายแบบเลยนะ ไอ้ฟาจายขับจะมีพวก กางเกงยีน แจ็คเก็ตยีน เสื้อหนังอะไรเงี้ย ค่อนข้างคุณภาพดี cutting ดีด้วย โอเค ลองไปตามกันดูได้นะครับ ต่อไป ชื่อร้านต่อฮังสตอร์นะครับ เลยได้เสื้อฮาวายตัวนี้มา ลายสวยไหม
สวย
เป็น เสื้อของโอกินาวานะ
ใช่อันนี้ของพ่อดิฉันเอง
ได้มาราคาเท่าไหร่เอ่ย
500
ประมาณ500 บาท ร้านโตฮังอะไรเนี่ย คือร้านน่ารักมาก ควรต้องไปถ่ายรูปสวยแน่นอน แล้วของก็ใช้ได้ด้วยของดีด้วย
ใช่
สภาพดีมากถึงจะเป็นมือสองก็เถอะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เอาเป็นตัวนี้ อันนี้ชอบมากเป็นพิเศษ ไปเดินกับแยมที่ District 3 นะครับ แล้วเจอเป็นเสื้อ custom ของเขาเองทำเอง เป็นไงน่ารักไหม ชื่อร้าน อันคองเลโทนะ นี่เป็นไง เป็นลายกูฟี่
อืม เป็นงานปัก
เป็นงานปัก แล้วก็เหมือน patchwork นิดนึง เป็นงาน patchwork นิดนึง
ใช่
สวยมากเหมือนกัน ตัวหนึ่งก็ตัวนี้อยู่ 700-800 เหมือนกัน สวยมาก จริงๆแล้วร้านนี้มีตัวแบบควรถ้าใครชอบพวกงานน่ารักน่ารักงานการ์ตูนเงี้ยลองไปดู คือมีแบบลายน่ารักน่ารักอีกเพียบเลยที่เขา custom มานะ แต่พอดี ตัวนี้ถูกจริตที่สุดไง ก็เลยได้ตัวนี้มา จริงๆมีอีกเยอะเลยที่น่ารักมาก ลองไปตามดู สุดท้ายก็จะเป็นร้านที่โดนมาเยอะที่สุดนะ เป็นร้านชื่อดัง น่าจะมาแรงมากๆตอนนี้เลยของโฮจิมินห์ก็คือชื่อร้าน Hood Studio นะ เป็นร้าน สาย street ที่ราคาย่อมเยาและราคาดี ซึ่งเด่นมากเรื่อง hoodie นะ แล้วก็ จริงๆก็ขายพวกเสื้อผ้าทุกชนิดแหละ ทั้งเสื้อยืด ทั้งยีน ทั้งแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตหนังอะไรเงี้ยเป็น hoodie อะไรเงี้ยมีหมดเลย แต่ราคามันดีมากจริงๆ เข้าไปที่ร้านนี่คือแบบคนเยอะมากๆ นี่ยกตัวอย่างนะ นี่ แจ็คเก็ตยีนตัวนี้เป็นไง เป็นไงครับ คุณภาพประมาณนี้ ได้มาในราคา 260,000 ดอง คือ ราคา 300 นิดๆอะ
อืมถูกมาก
ไม่เกิน 400 300 กว่าบาท กางเกงยีนของแยม 2 ตัว กางเกงยีน ช่วงนี้จะเป็นทรงค่อนข้างจะเป็น baggy เลยนะ ตาม in trend นี่ อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตด้วยนะ สีมอคค่าปะ
ใช่
กางเกงยีนอย่างนี้ ที่ร้านฮูสเนี่ย ทุกตัว 200,000 ก็ดองหมดเลย ก็คือตัวละ 300 ไม่เกิน ประมาณนี้ 300 บาท ทุกตัวนะ ย้ำว่าทุกตัวแล้วมีให้เลือกประมาณแบบเป็นร้อยแบบอะ
อืม ใช่มีหลายสี
คือเยอะมีทุกสีทุกแบบ จะเอาทรงไหน ทรงขาม้า ทรง baggy ทรงขาตรง ทรงอะไรมีหมด ตัวละ 300 ประมาณ 300 บาท ของใหม่ มีป้ายหนังครบ เป็นไง
ดีมากคุ้มค่า
คุ้มค่ามากๆ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของแยมนะ สีเป็นแบบสีดำฟอกนะ ดูของใหม่มือหนึ่ง 300 เท่านั้น ทรงสวย ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีน แบบทรงจอร์จของผมเอง ได้มาในราคาเหมือนกัน 200,000 ดองก็คือ 300 ไม่เกิน อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ดูแพงมาก เป็นไง ทรงครอบด้วยนะ เป็น graphic tee แล้วก็ จะพูดเรื่องช้อปปิ้งนะ ถ้าใครยังไม่เคยไปอ่ะ แนะนำว่าพวกตึก The New Playground หรือตึก 42 อะไรเงี้ย ที่คุณน่าจะแบบดูตามรีวิวตาม YouTube มา ถ้าไม่เคยไปอ่ะไปได้ แต่ถ้าให้แนะนำนะ ถ้าอยากจะไปจริงๆนะ อยากให้ไปที่ District 3 มากกว่า เพราะว่าจากที่น็อตกับแยมนะไปมานะ รู้สึกว่า District 3 ดีกว่ามากๆ คือเสื้อผ้าช้อปปิ้งเป็นไปได้พยายามไปช้อปปิ้งที่ District 3 ก่อน เอาเงินไปใช้ที่ District 3 ก่อน แล้วค่อยไปที่พวก The New Playground พวก ตึก 42 อะไรเงี้ย เพราะน็อตกับแยมคิดว่า ตึก New Playground กับตึก 42 อ่ะ ของมันก็เยอะจริงแหละ แต่ว่า คิดว่า District 3 ของคุณภาพมากกว่า ต่อไปนะครับ สิ่งที่ได้มาจากโฮจิมินห์อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย คงไม่คิดว่ามีใครจะซื้อแบบเรา
ยาพ่นจมูก ซีสัตช่วยรักษาอาการเป็นหวัดคัดจมูก
เกี่ยวกับพวก
ยาพ่นจมูกนะครับ
ใช่ไซนัสเป็นหวัดภูมิแพ้
แบบว่าถ้าเกิดแบบว่าคัดจมูกหรืออะไรเงี้ย
กับหัวค่ะคุณพี่
หลายคนเคยคงรู้จักเนาะ
กับหัวค่ะคุณพี่ค่ะ
อ๋อครับหัวเหรอ หลายคนคงรู้จักเนอะยาที่มันแบบว่าพ่นจมูกเข้าไปปุ๊บแล้วทำให้แบบ หลอดจมูกหลอดลมโล่งอะไรเงี้ยหายคัดจมูกอะไรเงี้ย ถูกมากๆ 60,000 ดอง
30,000ค่ะ
อ๋อ 30,000 เนาะ
ใช่ซื้อสองอัน 60,000
30,000 ดองนะครับ ก็คือตกอยู่ที่
40 บาท
40 กว่าบาทดูดิหน้าตาดีด้วย40 บาท
อันมาเริ่มเลย
นี่เป็นไงมีแบบยัดเข้ารูจมูกแล้วกดอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ เราก็ฮอลเรื่องเสื้อผ้าของโฮจิมินห์กันเรียบร้อยแล้วจริงๆอ่ะ อยากซื้อเยอะมากกว่านี้ด้วยแต่พอดีคือไม่ได้ซื้อกระเป๋าน้ำหนักอะไรมากเท่าที่ควรเท่าไหร่ก็เลยซื้อเท่าที่แบบคิดว่าพอจะแบกกลับมาได้ แล้วก็ไม่อยากจะแบบ ใช้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยนี่ทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ที่ช้อปปิ้งมาเนี่ยถูกมากๆ จาก plan ที่เราสองคนไปกันอะแลกเงินไปอยู่
16,000
ประมาณ 16,000 บาทอะ
อืม
ใช้เวลา5วันช้อปปิ้งทุกวัน ก็กลับบ้านกลับมาเงินเหลือนะครับบอกว่าเงินเหลือรวมกินรวมช้อปปิ้งรวมอะไรแล้วรวมค่าทุกอย่างแล้วอะ รวมค่ารถค่าอะไรแล้วยังเหลือกลับมา 3,000 ได้
ใช่ ใช
จาก 16,000 อ่ะ
่
แล้วก็ ฟุตบาททางเดินอ่ะ มันค่อนข้างจะสกปรกแล้วก็ ไม่ค่อยมีทางเดินเท่าไหร่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันจอด บนฟุตบาทหมดเลย แบบเต็มเลย
ใช่
คนจะต้องไปเดินบนถนนแทนแล้วถนนโหมันวิ่งกันมั่วแบบวุ่นวายมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปกินอาหารร้านใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าทางเลือกก็คือ Grab เนี่ยก็ดีเหมือนกัน คือเราสั่ง
อืม
สั่ง Delivery อาหารนะ
ใช
มาส่งที่โรงแรม่กินได้ไม่แพงเท่าไหร่ ไม่แพงอ่ะก็ราคาเหมือนไทยอะครับ อย่างไอ้บั๋นหมี่ไอ้ขนมปังอ่ะ
ใช
ชื่อดัง่อ่ะ
ที่เรามีอยู่ในคลิปอะนะคะที่เราเคยรีวิวไปให้ดูละ
อย่างขนมปังชื่อดังอ่ะผมคิดว่าแบบเดินไปมันน่าจะเหนื่อยอ่ะเพราะว่าแบบไปช้อปปิ้งมาทั้งวันแล้วกลับมาแบบ
ตอนคลิป EP 1
จะไปกินข้าวเย็นจะคือเลือกจะกินบั๋นหมี่เป็นข้าวเย็นไงแต่คือมันปวดขามันเหนื่อยมันไม่ไหวแล้วแล้วมันเดินอันตรายด้วยก็เลยสั่งแกร็บเอาก็สะดวกดี แล้วก็ อย่าง อะไรนะ ไอ้ที่อาหารที่มันเหมือนขนมจีนกับหมูย่างอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
ก็มีสั่งในแกร็บได้เหมือนกันเยอะแยะเลยมีหลายเจ้าแล้วก็จะบอกว่าทุกร้านนะอร่อยหมดเลยอาหารเวียดนามอร่อยมาก ถึงเราจะทำการบ้านมานะเราก็มีแบบไปกินร้านแบบแรนดอมบ้างนะ
อืม
ซึ่งอร่อยหมดจริงๆอร่อยทุกอย่าง เป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากเรื่องอาหารการกินคือสบายมากคาเฟ่แม่งก็สวยจริงๆน่ารักจริงๆ แล้วก็ผู้คนเวียดนาม ค่อนข้างดีนะสุภาพแล้วก็มี service mind ที่ดีด้วย คือจริงๆก็เคยทำการบ้านมาอ่านมาก็เคยได้ยินเรื่องมาบ้างว่าแบบ เฮ้ยไปเที่ยวโฮจิมินห์อันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะโดนปล้นไหมหรืออะไรเงี้ยคือจะบอกว่าจริงๆทุกประเทศมันก็มีอะไรแบบนี้หมดแหละ อยู่ที่ว่าเรา เลือกทำตัวยังไงมากกว่าเลือกจะใช้ชีวิตยังไงในเมืองนั้นๆมากกว่า ถ้าเกิดเราไม่ไปอยู่ในจุดเสี่ยงหรือในที่พื้นที่เสี่ยงอะไรเราก็ปลอดภัยดีอะ อย่างที่ผมไปมาผมไปกับแยมมาแค่2คนใช่ปะแบบวางแผนเดินทางเที่ยวกันเองหมดเงี้ยพอเราเที่ยวเสร็จตามแผนเสร็จตกดึกเงี้ยผมก็มาเดินเล่นในเมืองอะ ไปเดินเล่นรอบๆเมืองอะไรอย่างเงี้ย ทุกผู้คนก็ดีเนาะ
อืม
ผู้คนไม่ได้สนใจเราเหมือนประเทศไทยเราเลยแหละครับผู้คนแบบยิ้มแย้มพูดดีอะไรดีคุยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคก็ประมาณนี้ทริปโฮจิมินห์ของเรา
ใช่
มาสรุปเพราะว่า ไอ้วันที่ 3ที่เราช้อปปิ้งเยอะๆอ่ะคือซื้อของเยอะมากแล้วเดินเหนื่อยมากก็เลยไม่มีเวลาที่มานั่งถ่ายวิดีโอนะเพราะต้องถือของแล้วก็เดินร้อนๆอ่ะมันเป็นช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดด้วยก็อย่างที่รู้ๆนะช่วงเมษา ไทยกับเวียดนามเราก็อากาศเหมือนกันแต่เวียดนามร้อนกว่าบอกเลย ว่าเวียดนามร้อนกว่ามากแดดเปรี้ยงสุดๆ
ฝาก vlog โฮจิมินห์ไว้ด้วยนะคะ
โอเคก็ฝากบล็อกนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนเราก็ รอติดตามดูแล้วกันว่าเราทริปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โอเคยังไงก็ Painaidee Teerak ก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วเจอกัน
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
กดแชร์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย